สวัสดีครับ ต่อไปเป็น อี พี ที่สามนะครับ ก็ นำใบเตยมา ลักษณะใบเตยหนึ่งใบ นะครับ เสร็จแล้วก็ นำมา ตัดตรงโคนสีขาวนะครับ ก็เฉือนออกลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ ตัด ครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ ตัดตรงโคนเลยนะครับ แล้วก็พับครึ่งนะครับ แล้วก็ ตัดเหมือนกันนะครับ ใช้สองชิ้นประกบกันนะครับ ก็ให้เหลื่อมกันนิดนึงนะครับ แล้วก็พับ พับครึ่ง แล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็ใช้โคนประกบกันนะครับ สามชิ้นด้วยกัน หนึ่ง ชิ้นที่สอง ก็ นำมาจีบกระพุ้งลักษณะแบบนี้นะครับ เอามาต่อกันนะครับ เอามาต่อกัน อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ <coughs> จีบกระพุ้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอามาต่อกัน ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัดชายนะครับ รัดด้วยหนังนะครับ รัดด้วยหนังชิ้นเล็กๆนะครับ ก็ทำอยู่ เจ็ดชุดด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้ นำไปประกอบกันอีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ สำหรับการจัดทำอุปกรณ์ ในการทำใบเตยนะครับ ก็ใครที่ทำตามอยู่ก็ ใช้ใบเตยนะ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็น ถ้าโคนมันกลีบมันก็จะอ่อนนะ แล้วก็ ตรง ใบตรงกลางก็จะสีเขียวเข้มนะครับ สองอันนี้ก็สลับกันนะครับ ก็ นำมา ซ้อนกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ทบครึ่งนะครับ พอทบครึ่งเสร็จแล้วก็ ใช้กรรไกรนะครับ ตัดเจียนสวยๆเลยนะครับ